สวัสดีครับ ช่างโจนะครับ จากชลบุรี Accessory วันนี้พามาดู วิธีการเปลี่ยนไฟ สายชุดอัปเกรดสายไฟ Daylight นะครับ เริ่มเริ่มแรกนะครับ ไปที่หลังโคมไฟนะครับ จะเห็น ปลั๊ก นี้อยู่นะครับ ชุด สายไฟก็ ไป กด กด กดตัวนี้แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็นำชุดสายไฟที่ซื้อไปนะครับนำมาเสียบได้เลย นะครับ หลังจาก ถอดชุด ปลั๊กบริเวณหลังโคมไฟได้แล้วนะครับ ชุดปลั๊กที่ ท่านซื้อไปจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้นำไปเสียบ ให้นำไปเสียบแทน ตัวเดิมนะครับ คือเป็นการเสียบพ่วงนะครับ ตัวที่ เราถอดออกมาเมื่อกี้นะครับหรือที่หลังโคมไฟมันก็จะ เป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ก็นำชุดสายนี้ไปเสียบ ฝั่งตัวเมียเข้ากับตัวผู้ ฝั่งตัวผู้ก็เข้ากับตัวเมียแค่นั้นนะครับ แล้วก็ ดัน สาย ไฟเลี้ยวไฟหรี่ลงไปด้านล่างนะครับ นะครับ ส่วนปลั๊กด้านล่างที่เป็นไปเสียบอยู่ที่ตำแหน่งไฟ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น สายไฟที่เราเอาลอดลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเจอน็อตอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ให้ให้ทำการถอด น็อตสองตัวนี้นะครับ แล้วเราจะ เปิด เปิดบริเวณนี้ได้นะครับ เวลาเราเปิดบริเวณนี้ได้เนี่ย เราดันขึ้นไปปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเห็นปลั๊ก เราจะเห็นปลั๊กไฟเลี้ยวอยู่ นะครับ ก็ ทำการถอดออกมาพ่วงกัน เป็นปลั๊ก ปลั๊กนี้นะครับ ก็สามารถ ดึงปลั๊กออกมา แล้วก็ต่อพ่วงได้เลยนะครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็ประกอบ ประกอบ ไว้เหมือนเดิม เป็นปลั๊กสำเร็จนะครับ เสียบอย่างเดียว พอถอด ที่ล้วงลงไป ทำให้ดูแล้วถอดออกมาก็ สามารถนำปลั๊กนี้ไปเสียบพ่วงได้เลยนะ ก็คือ ฝั่งตัวผู้เข้ากับตัวเมีย ตัวเมียเข้ากับตัวผู้นะครับ ด้านล่างนะครับ ส่วน สาย สายนี้นะครับ ที่มันจะอยู่พร้อมกับเส้นนี้นะครับ ที่ไปเต็บไป ต่อด้านล่างเนี่ย จะเข้ากับปลั๊กนี้นะครับ ปลั๊กนี้ที่ที่เราไปเสียบ บริเวณหลังโคมไฟนะครับ ชุดนี้นะครับ ตัวนี้มันเสียบด้วยกันใช้เสียบอย่างเดียวนะครับ แค่นี้ครับ ไม่ยาก โต้ ไฟหรี่ ไฟใหญ่ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ออโต้
อันนี้ auto อันอันอันนี้ไฟหรี่
อ่าอันนี้ไฟหรี่ไฟหรี่ไฟหรี่ตอนเลี้ยวอ่ะเปิดเปิดไฟหรี่ตอนแล้วก็เปิดไฟเลี้ยว เออ ออโต้ ไฟใหญ่ โอเค